ไปเที่ยวอัน
ป้ายแดงป้ายแดง
อิหยังก็เขาใหญ่นะคะพี่น้องจับร้านจับร้าน
มามามาจับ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 เร็ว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 
แล้วยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
เร็ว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 
ไหนว่าไปเที่ยวเขาใหญ่นะคะมาไว้
กลับจากเขาใหญ่แล้วนะคะ
สามมือสี่มือว่าสั่นเดียว
กลับจากเขาใหญ่แล้ว
มาแต่สาย มาแต่สายโอ้ยบอกมีดอกลิขสิทธิ์นั่น พี่น้องเอ้ย หัวข่อยคักหัวข่อยแน่
<laughs>
หัวข่อยบอกข่อยว่าสามคืนสี่วัน
พูดอย่างคือว่าจะไปเขาใหญ่วะซาน3 คืน
เจนั่นแมนบอก
4 วัน
แมนบอก
แมน
แมนตัวข่อยสองคนต้มแบบเปื่อยพี่น้องเอ้ยข่อยบ่หูนะอีแม่ว่า
ถามว่าซื้อของไปไหน ก็นี่ไงจะซื้อไปเขาใหญ่วะซาน อ้าววันนี้
มันเขาใหญ่คักพี่น้องเอ้ยตัวข่อยคัก
แคปจอโม
ลงมาเลยนี่เลย ลงเลยอย่าไปไก่มันเด้อมันมีเพลง
เร็ว
มันมีลิขสิทธิ์ คืออะไรบ้าง
มันเปิดเพลงทำร้ายเราแน่ๆเลย
ตัวข่อยคักตัวข่อยแน่พี่น้องต้มเปื่อย
ได้อะไรครับ
อะไรครับ
ใช่อัว
มันคืออะไร
ฮะ
มันคืออะไร อ๋อไส้กรอกขอบคุณครับ ไส้กรอกเอาไปใส่ เราไป
ไม่ได้
ใส่เตาอบตัวละ
เออ <laughs> ลีลาลีลาอยู่
รถจากรถสีขาวกลายเป็นรถสีอะไร
เข้าจอดเลยนะคะ ไม่ลงไม่ล้างนะคะ
มาจากไหน
อ้าว เขาใหญ่ทำไมกลับเร็วจัง
ไปไหน ไปเขาไง ไปว่าไปเขาไง
เขาไงให้ไฟมันดับวะ
เดี๋ยวมันกระดับ
เดี๋ยวมันก็ดับ
นั่น เบิ่งรถพี่น้องสภาพรถ
ไปเลาะเขาใหญ่มา
แม่
ว่าตกเอ้า
ไปหอดไก่พี่ลึกพี่เลี้ยงกลับมายังคือเก่า
ฮะ
สรุปว่าแม่บอกว่าแม่บอกเองว่า
เออว่ะ ไปตั้งไกลนะไม่หลุดทุกคนดู
เร็วนะลูก พี่ได้ยินอยู่
แล้วยางมันติดอยู่ ไม่ใช่ยางมันติด
ยางอะไรสิยางกล้วย
มันยางกล้วย
ฮะ
ยางกล้วย
ไหนบอกไป
ไม่ติด
อย่าไปแกะออกไว้นั่นแหละ
บอกว่าเลยแก
มันแห้งแล้ว
โอ้ยมันเป็น
แปลว่าแต่จานี่ มือหนึ่งสุดยอด
แค่วางน่ะมันต้องหล่นแล้วปะ
เออ
เนาะแค่วางไว้เฉยๆไม่ได้เอาอะไรติดไว้นะ
อันนี้เหาะไปไกลมากเลยนะ
เออไปกับตั้ง 200 โล
ไปหอดใจมานี่ ไปหอดโอ้200 โลไปใส่วะหอดโคราชอยู่เด้
เหยียบก็น่าจะไม่ได้เหยียบน้อยๆนะ
ไป
มันยังไม่หลุดนะนี่
ประสานตกข้างหนึ่งตกไป
เขาให้หนูไป
ไป
ไม่รู้แล้ว
เขารู้แล้วเองไม่ต้องบอก
ไม่ต้องบอกแม่หรอก
เออ
ให้หนูไปนั่งอ่ะ หนูก็ไปนั่งอยู่
เออ
เขาบอกว่า ถ้าหนูสอบสามท่าผ่านอ่ะ4,500ใช่ไหม
เออ
หนูอ่ะ ไม่มีแก้ตัวนะสอบท่าละครั้งอ่ะ ไปติดไอ้ท่าเข้าไอ้เข้าซองถอยหลังไหม
อ่า
ไม่ใช่รถหกล้อนะไอ้รถสี่ล้ออ่ะ
อ่า
อยู่เงี้ย
สี่ล้อเอ้ต้องพูดว่าสี่ล้อกระโตะกระโตะด้วย
ไม่หนูเล่นนะ
รอใคร เขาเช่ารถเขาเหรอ
ของโรงเรียน ของเขาอะไรแล้ว
เขา
อ๋อ
ทีเนี้ย
ให้รถ
โอ้ยโอ้ยปิดเพลงอ่ะแน่วัน
หนูก็ขับ
ปิด ยก
สรุปตกไอ้ท่านั่นแหละ
ไปสอบใหม่ไหม
สอบใหม่อะไรก็จบที่6,500ไงให้เลย6,000
ก็สอบไม่ผ่าน 4,500
สอบไม่ผ่านถ้าสอบผ่าน 4,500
เออ ไอสอบไม่ผ่านก็เลย 6,500
ที่มันบอกเราอ่ะทุกคนมันหนีไปทำใบขับขี่
ซื้อของไปไหนนี่
เฉลยเลยอุตส่าห์ ต้มจนเปื่อยอ่ะ
ก็ซื้อของไปเขาใหญ่ไง
อุตส่าห์คุยกับน้องสาวนุ่นลูกชาวนาว่ามันไปจริงๆบอกพี่จริงๆไม่พี่มันจะไปคนเดียวเหรอมันจะไปใครๆกระทักมาถามข่อย ข่อยโมโหนะอีแม่มือเศร้านี่
นะแม่ ได้ยินฟังเหรอ
แม่ไม่รู้นะว่ามันไปไอ ว่ามันไปไหน
เขาใหญ่ เออ
แม่ว่านุ่นไปไหน
เออ
เอาแม่ก็บอกว่าเอามันไปทำใบขับขี่เอาไอ้นันมันบอกเองว่านุ่นไปไหน
ไอ้นั่นไอ้นุ่นบอกเองว่าไปไหน
ไปเขาใหญ่3 คืน 4 วันแล้วยายโบก็ถามว่าเอาเองได้จองห้องไหมหนูก็เลยว่าก็จองแหละไปตั้งหลายคืนวะสัตว์
บอกว่าไปเขาใหญ่ แล้ว คนนี้มันว่า
จองไว้นะ
แม่โดนมันหลอกแล้ว
เออ
มันว่า หลอกอะไร อ้าวมันว่ามันไปเที่ยวเขาใหญ่ เที่ยวเขาใหญ่อะไรตัวมันบอกแม่มันไปทำใบขับขี่
เออ เฉลยเฉลย
เลยไปนอนไปเอ็ดไปกับขี่ไปเสื้อมัน
ไม่จริงนะ เออพวกให้ยายโดนมันหลอกโดนมันต้ม
<laughs> ต้มแบบเปื่อยแบบโอ้ถอนหงอกไปเบิ้ลหัว
แล้วไอ้บอกพ่อยังว่าพ่อให้ไปพ่อให้ไป
ก็พ่อพูดเมื่อวานว่า
อ้าวก็พ่อ
พ่อพูดกับหนูใช่
ไม่ นั่งตรงนี้ใช่ไหมแล้วพ่อก็ถามว่านุ่นพรุ่งนี้ไปกี่โมงบอกไปแต่เช้าเอ็งไปคนเดียวนะไปคนเดียว
เองจะไปกี่โมงใช่ ไปคนเดียวและหนูก็อยู่ตรงนี้
อันนี้ก็ถูกต้อง
แล้ว พอจะอู้อ่ะไปไหนเองก็ขับรถดีๆ มันเรื่องจริงนี่หว่าที่มันจะไปพ่อจะไม่ให้มันไปจริง หนูก็แบบ
มันเหมาะเจาะเลยใช่ไหม
แล้วแกไม่ได้พูดว่ามันจะไปไหนใช่ไหมแกแค่ถามว่าพรุ่งนี้ ไปกี่โมงไปคนเดียวบอกไปคนเดียวยังไงเองก็ขับรถดีๆคล้ายๆประมาณนี้หนูก็ใช่มันบอกเราอ่ะ3
มา
คืน 3 คืน 4 วันมันต้องจริงแน่เลยมันต้องใช่แน่เลย
นั่นเลย
หนูบอกพี่นก
แม่เห็นมันเอา
ไอ้นุ่นน่ะได้ไปเที่ยวไหม
เสื้อผ้าไปไหม มันจะเอาเสื้อผ้าไปไรมันสะพายกระเป๋าลงมา กระเป๋าเล็กอย่างเดียวไม่ใช่มัน
โอ้ยพี่น้องเสื้อบ่ได้เด้อ
แอบเอามาไว้ในรถตั้งแต่เมื่อคืนบอกกูตา อีมันจะหลอกแม่ทำไมตู่มันจะโกหกแม่ทำไม
ต้มแบบเปื่อย
ต้ม
แม่ส่งตังเด้อ6,500เด้อยืมก่อนสิ้นเดือนเดี๋ยวให้
ถึงแล้วนายสาดจังเลย เจอย่างลิฟต์น่ะ
นะ
เจอลิฟต์ยัง
ยังอยู่ไหน
มันอยู่บนบ้านนั่นแหละไม่งั้นก็อยู่ตรงนี้เจ้าของเอาใส่กระถุงแล้ว
ไอ้โลชั่นกันนี่นะหนูอยู่ในหน้ารถนั่นน่ะ
เห็นอยู่ไอ้ครีมกันแดดนั่นน่ะ
ไอ้กันแดดอะไรน่ะ
หน้ารถไหน
เออ
โอ้ถึงเหนื่อยจังเลย
กูมีกี่กระทะ แม่โดนมันหลอกแล้ว
ที่ไหนได้เราอะโดนมันหลอก
เราอะโดนหลอก นี่ก็เตอร์สนั่งใหม่ ก็จะได้ไหม แกก็ไทยเวทเพราะเองบอก มันว่ามันจองแล้ว ว่ามันจองแล้วว่าไปพรุ่งนี้ ไอ้พวกนี้ก็ซุกอยู่
เอามันไม่บอกอะไรหนูเลยจริงๆแม่มันไม่ได้บอกหนูว่ามันจะไปไหนจริงๆ
เอา แม่ หนูอ่ะ หนูมาจากหวานปุ๋ยหนูไม่รู้อะไรใช่ไหมมันบอกหนูว่าเขาจะไปเขาใหญ่มันบอกหนูเอง
พอหนูถามมันมันก็บอกหนู
ก็ถ่ายลง story อยู่เมืองโคราชอะไรเนี่ย
เออ
โกหกจนเปื่อยต้มจนเปื่อยไปเหม็นเหม็นในช่อง
เออ
YouTube มันขี่ตัว ขัก ประเทศโคราชเป็นนับ แล้วนั่งอยู่นี่เซ็กอินบน
นั่งอยู่นี่เช็คอินอยู่อ่ะ
อันอวกาศอันนี้ยังก็
เรื่องไป
ดาว
เออ
มาแม่ให้ขึ้นเลยนะอยู่ในตู้เย็นเลย
อังคารนั่นนะ เชื่อพี่น้อง
แม่ส่งตังเด้อ
อะไร
ยืมก่อน
ตามว่านายศาสตร์ดิเออเบิ้ง
ฮะ ไม่ทันแล้ว
อะไร
ยืมก่อนสิ้นเดือนเดี๋ยวให้
เอาก็ขายดีมีอะไรขายก็ขาย
ไม่เลย
ขายให้หมดเด้อ
ไม่
พี่ชายแก
งานศพ
หรือแม่แกแม่แก
แม่แก เลยวันนั้นไป
โอ้พี่น้องเอ้ยเปื่อยพี่น้องเปื่อยถอนงอกข่อยหัวงอกข่อยก็ยังพอดีหัวลานเบิด
อย่าทำกระเป๋านะ
ถึงเช้านนต้ม
อย่าโมถึง
ข่อยละนายศาสตร์ว่าข่อยจะโทรไปด่ามันอยู่กับโอ้ยมัน
ถึกถอนงอก
เงียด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  ทำนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องกด subscribe อ่ะโปะ